กรมโยธาธิการและผังเมือง โครงการศึกษาการพังทลายและป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำตาปี แม่น้ำปากพนัง และแม่น้ำตรัง ชื่อหลุมเจาะ TPT-TR-BH-059L กม.ลำน้ำ 58+242 ที่ตั้งตำบลอาท่ามใต้ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง จะทำการถอนเคสซิ่ง